เหลือเวลาอีกประมาณ ยี่สิบ นาทีก็จะเที่ยงแล้วนะครับ ใกล้จะเปิดร้านแล้วนะครับ เพื่อนๆดูนะครับข้างหลังนะครับ มานั่งรอกันเต็มเลยนะครับ เปิดแล้วนะครับเพื่อนๆ เปิดแล้ว <laughs> เปิดแล้ว จะจะกินกี่ชาม จะกินกี่ชาม
อันนี้ก็คือพิเศษ
พิเศษเลย
ด้วยแล้ว
อ๋อ
ยี่สิบได้ห้าลูก
อ๋อ
บาท
ชามเดียวอิ่มเลยไหมครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่ง เขาบอกว่ามีคนเนี่ยต่อแถว ซื้อกันแบบว่ายาวเหยียดเลยนะครับ อยู่แถวโคกตูมนะครับ ถือว่าเป็นร้านที่น่าสนใจมากๆ เขาบอกว่า ร้านนี้ขายดีมากๆเลยนะครับ เพื่อมารับชมแล้วก็ขอกำลังใจจากเพื่อนด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับนะครับ ร้านนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะฮะตอนนี้ผมอยู่ตรงเส้นที่จะวิ่งไปอ่างซับเหล็กนะครับ แล้วเดี๋ยวไปถึงวงเวียนแล้วก็ก็จะออกซ้ายนะครับ เจอสี่แยกก็ร้านอยู่ตรงหัวมุมเลยนะครับ ก็จำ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 ไว้อยู่นะ <laughs> พยายามจะไม่ลืม ชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวป้าปาดนะครับ ป้าปาด นะครับ ปอปาสระอาดอเด็กนะครับ ป้าปาด นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าที่จะไปอ่างซับเหล็กนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นเนินนิดนึงแล้วก็สักพักก็จะไปถึง วงเวียน วงเวียนโคกตูมนะ น่าจะใช่นะ <laughs> ที่ผ่านไปเมื่อกี้ก็จะเป็นเทศบาลตำบลโคกตูมนะครับ สวยแล้วก็อลังการมากๆเลยนะครับ ส่วนใหญ่พวกวิท ถ้าจะใครจะมาจัดงานแต่งอะไรเงี้ยก็ส่วนใหญ่ก็จะมาใช้บริการที่นี่นะครับ ข้างหน้านะครับก็จะเป็น วงเวียน นะครับถ้าตรงไปไปเขื่อนป่าสักนะครับไปขวากับพระพุทธบาท ถ้าเป็นไปทางซ้ายเนี่ยก็จะไปอำเภอชัยบาดาลนะครับเนี่ยข้างหน้าก็จะเป็นวงเวียนแล้วนะครับ ร้อนร้อนนะปิดกระจก <laughs> ข้างหน้าก็จะเป็นสี่แยกนะครับเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายแป๊บเดียวก็เจอเลยนะครับอยู่ตรงหัวมุมเลยครับ นั่นครับ วันนี้ปิดหรือเปล่า เดี๋ยวจอดร่มๆดีกว่านะครับ ถึงแล้วนะครับเพื่อนๆ แต่วันนี้รู้สึกว่า คนจะไม่ค่อยเยอะนะ หรือว่าเรามาเร็วไปหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน ชื่อว่าร้านป้าปาดก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูแดงนะครับ เดี๋ยวเราไปข้างในกันเลยดีกว่าครับ ถือว่าอากาศดีนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับจะอยู่ตรงสี่แยก สี่แยกสี่แยกวัดห้วยบงนะครับสี่แยกวัดห้วยบง ขายอะไรครับเนี่ย
ขนมเชื่อมครับป๋า
อ๋อโอ้โห เชื่อมซะเยิ้มเลยโอ้โหเชื่อมซะน่ากิน ขนมเชื่อมสาเกเชื่อมอ่ะเดี๋ยวเราไปกินก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่าครับ วันนี้ร้านปิดเหรอครับ
เปิดค่ะ
เปิดใช่ไหมครับเปิดเที่ยงเหรอ โอ้โหมีคนมารอแล้วนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็จะเป็น เวลา ห้าโมงครึ่งนะครับเขาจะเปิดตอนเที่ยงนะครับ ขนาดร้านยังไม่ได้เปิดนะครับก็มีคนมาเต็มไปหมดเลยนะครับรออยู่ประมาณสองคิวเนี่ย ก็จะต้องต่อคิว เออผมขอถามถามอะไรหน่อยครับ อันนี้คือมารอคิวใช่ไหมครับ
มารอเดี๋ยวรอคุณป้าเขาเปิดค่ะแต่ว่าคุณป้ายังทำไม่เสร็จค่ะ
พูดถึงขนาดมาต่อคิวอย่างนี้เลยเหรอแปลว่าต้องอร่อยแน่เลยใช่ไหม
เพิ่งมากินครั้งแรก
เหรอ ครั้งแรกเหรอมาจากไหนฮะเนี่ย
อ๋อมาจากลพบุรี
มาจากลพบุรีเหมือนกันเลยครับ
ค่ะ
ลูกค้าที่มารออยู่คิวเป็นคิวแรกนะครับก็ เอ่อยังไม่เคยมาเหมือนกัน เพิ่งมาเป็นครั้งแรกเช่นเดียวกันเหมือนผมเลยนะครับก็ เขาก็บอกว่าเขาอยากมาลองชิมนะครับ ถึงขนาดต้องต่อแถวซื้อเลยนะครับไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเป็นอะไรถึงขนาดนั้นนะครับ ผมเลยจะต้องมาร้านนี้นะครับก็ร้านใหญ่พอสมควรเลยนะครับ โหอาอ่ากว้างขวางนะครับสำหรับที่นี่ ลพบุรีเราก็มีดีเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เหลือเวลาอีกประมาณยี่สิบนาทีก็จะเที่ยงแล้วนะครับใกล้จะเปิดร้านแล้วนะครับเพื่อนๆดูนะครับข้างหลังนะครับมานั่งรอกันเต็มเลยนะครับ แต่หลายคิวแล้วล่ะนะครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่าคิวที่เท่าไหร่แล้วคือใครมาช่วงนี้ก็ จะต้องต่อแถวเลยแหละแต่เดี๋ยวจะลองดูนะครับว่าผมจะได้คิวที่เท่าไหร่แล้วก็ ก๋วยเตี๋ยวจะน่าทานขนาดไหนนะครับ นี่ก็เป็นคุณพี่เมื่อกี้เข้าไปคุยนะครับเขาก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะครับ แล้วก็ผู้หญิงสองคนนั้นที่ผมเข้าไปคุยก็เพิ่งมาครั้งแรกเช่นเดียวกันนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นมือใหม่หมดเลยนะ ชักจะอยากชิมเลยนะครับว่าจะจะอร่อยขนาดไหนนะครับต้องลองแล้วนะครับสำหรับร้านนี้แล้วก็ที่สำคัญก็คือได้รับรางวัลนะครับ Clean Food Good Taste ด้วยนะครับที่ติดอยู่ตรงนู้นนะครับ Clean Food Good Taste ที่มาขายตรงนี้ทุกวันเลยใช่ไหมครับ ครับเออแล้วคนมาต่อคิวรอกันอย่างนี้เลยทุกทุกทุกวันเลยเหรอ
ใช่ อ่าคนเยอะอย่างนี้ทุกวัน
เขาขายทุกวันแล้วมีวันหยุดไหมครับ
ไม่ไม่มีครับนอกจากว่าเขาจะไปธุระไปอะไรเขาเขาจะหยุดแต่ปกติ
อ๋อ เขาขายถึงกี่โมงครับเนี่ย
ถึงสี่โมงเย็นครับ
สี่โมงเย็น
ใช่ แล้ว
ร้านนี้นะครับก็ขายมันเชื่อม แล้วก็มีอะไรนะ
มันเผือก
มันเชื่อมเผือกเผือกเชื่อมสาเก ขายทุกวันนะครับขายหมดไหมวันหนึ่ง
หมดครับ
หมดเหรอ
ถ้าเหลือน้อยก็ไปลงตลาดนัด
เออเดี๋ยวผมต้องอุดหนุนบ้างแล้วล่ะเดี๋ยวผมกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะ
ครับ
นะครับร้านนี้ก็น่าสนใจนะเขาบอกว่าขายหมดทุกวันเลย เดี๋ยวมาลองชิม ลองชิมขนมเชื่อมนะครับ สาเกเชื่อม นะครับมันสำปะหลังเชื่อมตาลเชื่อมมันไข่เชื่อมฟักทองเชื่อมนะครับรับทำของเชื่อม ทุกเทศกาลนะครับ เชื่อมทุกอย่างเลยใช่ไหมเชื่อมเหล็กได้ไหม <laughs> ผมล้อเล่นนะผมหยอกเล่น <laughs> โอเคครับร้านนี้ก็ น่าสนใจนะครับอยู่ตรงหน้าทางร้านป้าปาดนะครับ นี่นะครับอันนี้จะเป็นเมนูนะครับอันนี้จะเป็นเวลา
มันจะเป็นเวลา
เที่ยงพอดีเป๊ะเลยนะครับเพื่อนๆนะครับน้ำก็ตรงก๋วยเตี๋ยวร้อนใช้ได้เลยนะครับ
เวลาแน่นอนนี่ไม่ได้เลย
นะครับ อ๋อนี่คือเขาพร้อมแล้วนะครับเพื่อนๆทั้งหมูแดงนี่ครับเป็นหมูแดงที่ของเอ่อ ทางร้านของป้าปาดที่ว่าอร่อยมากๆเลยนะครับ หมูแดง อันนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นของเขาเนี่ย ที่เขาใช้ก็ใช้เป็นโกเด้งนะที่ผมเห็นนะครับ โกเด้ง เชิญก่อนเลยก็ได้ครับ
เส้นเล็กเส้นหมี่
นี่ป้าปาดใช่ไหมครับ
จ้ะ
อ๋อขายคนเดียวเหรอ
เดียว ก็มีคนเดียวก็ต้องขายคนเดียว
ไม่มีใครช่วยเลยเหรอ
ไม่มี
อ๋อ ขายมานานหรือยังในกี่ปีแล้วครับเนี่ย
เกือบสี่สิบแล้วเนี่ย
สี่สิบปี
เกือบสี่สิบ
เกือบสี่สิบ
ประมาณสามสิบแปดหรืออะไร
สามสิบเก้าสิบเอ็ดเดือน
เดี๋ยวต้องถามหลาน
อ๋อ
อายุเท่าไหร่ไปเลี้ยงหลานมาสองเดือนแล้วก็กลับมาขาย
อ๋อ
ต้องถามอายุมันอะอายุมันเท่าไหร่อย่างเงี้ยก็จะถามว่าเขาจะลืมทุกสิ่ง
เมนูอะไรที่ขายดีที่สุดเลยครับป้าปาด
เส้นหมี่กับเส้นเล็กเนาะ
ครับ
เส้นหมี่หนึ่งเส้นเล็กสามพิเศษลูกชิ้น
อันนี้ก็ เป็นเมนูของเขานะครับก๋วยเตี๋ยวหมูแดงเส้นเล็กหมูแดงเส้นใหญ่หมูแดงทุกอย่างจะเป็นหมูแดงหมดเลยนะครับเพื่อนๆก๋วยเตี๋ยวหมูลูกชิ้น ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูเส้นเล็กลูกชิ้นหมูก็คือก็เมนูก็พื้นๆทั่วๆไปเหมือนที่เราเคยกินนะครับแต่ว่าหมูแดงของเขาเนี่ยเขาบอกเลยนะว่าอร่อยมากๆนะครับ เป็นชามใหญ่เลยเหรอ ชามชามชามใหญ่เลยเหรอครับ
ใหญ่มาก
โอ้ใหญ่มากเลยเหรอ โหชามใหญ่มาก อันนี้ชามหรือกะละมังคะเนี่ย อ๋อ โหใหญ่มากเลยชามนี่กี่บาทเนี่ย ห้าสิบบาท อ๋อ อลังการงานสร้างมากๆนะครับ ของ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 คุณใช่ไหมอ๋อ
อันนี้ไม่ใช่
อันนี้พิเศษลูกชิ้น
ต้องสั่งจะจะกินกี่ชามจะกินกี่ชาม
คือพิเศษ
พิเศษเลย
ด้วยแล้วก็เพิ่มยี่สิบได้ห้าลูก
อ๋อ
กำลังต่อแถวกินก๋วยเตี๋ยวป้าปาด
โอเคแล้วหนูก็จ่ายตังค์เลยอันนี้
ของผมเอา
ถ้าถามพี่พี่อยากกินเซลมอน เซลมอน แต่ต้องสั่งสั่ง
จะแซงคิวเขาจะว่าไหมเนี่ย ผมขอชามละร้อยได้ไหมครับ ผมขอชามละร้อยได้ไหมครับมีไหม จริงป่ะ
คุณป้าทอนเองเลยเหรอ
งั้นเอามา ป้าป่าเขาบอกว่าชามละร้อยก็ได้นะครับก็จะใส่เครื่องเยอะๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นหมูแดงเดี๋ยววันนี้ผมทานก๋วยเตี๋ยวชามละร้อยให้กับเพื่อนๆได้ดูนะครับว่าจะอร่อยขนาดไหนนะครับ เส้นเล็กอาชามละร้อยมาเลยครับแล้วแต่ป้าปาดจะเอาอะไรใส่มาให้ก็ได้เลยครับ
เดี๋ยวเรากะปิปลาร้าใส่ให้ด้วย
ครับ ขอเป็นใส่ใจด้วยนะครับ
ใส่ใจทีหลังเดี๋ยว
ครับ
เออใส่ใจทีหลัง
ผมมาดูของผมนะครับว่าชามละร้อยจะใหญ่ขนาดไหนนะครับเพื่อนๆขอเปลี่ยนเป็นกะละมังได้ไหม
ตามเท่ากัน เดี๋ยว
เนี่ยครับเพื่อนๆเนี่ยต่อ
เอาทางเอาทางเท่าเขาเลยแหละ
คิวยาวไปถึงตรงหน้าร้านเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะอะไรขนาดนั้นนะฮะ
ลูกชิ้นอะไรปนหรือยังไง
เอาลูกชิ้นเป็นลูกชิ้นเอ็นได้ไหมครับ
เนื้อเนื้อ
เนื้อเนื้อก็ได้เนื้อเนื้อก็ได้
หรือจะปนกับปนกันก็ได้ลูกชิ้นสองอย่างก็ได้
ครับครับได้ครับ
ลูกชิ้นสองอย่างก็ได้
ป้าปาดจัดมาให้ผมเลยก็ได้ครับ
ได้ทั้งน้ำไอ้ได้ทั้งเนื้อได้ทั้งเนื้อเนื้อกับหมูได้ใช่ไหมล่ะ
ได้ครับได้หมดครับ
ได้หมด
ถ้าสดชื่นครับ
มันไม่สดชื่นมันอิ่มอย่างเดียว
ครับ นิดนึง ชามละหนึ่งร้อยบาท
จ่ายถุง
โอ้ย มาแล้วนะครับ ในที่สุดนะครับผมก็ได้ก๋วยเตี๋ยวมาทานชามละร้อยนะครับ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี แรกนะครับที่ผมทำคลิป ร้านก๋วยเตี๋ยวที่ชามละหนึ่งร้อยบาทแต่ว่าได้เยอะมากๆเลยนะครับเพื่อนๆปกติเราจะขายอยู่ที่ชามละห้าสิบบาทนะครับอันนี้ผมเอาแบบชามละร้อยแบบกินทีเดียวอิ่มถึงไปถึงตอนเย็นเลยนะครับเพื่อนๆ ต้องลองสดมาไกลนะครับวันนี้มาไกล เฮ้ย อร่อยอะ ใช้ได้เลยครับเดี๋ยวลองลูกชิ้นนะครับ หืม อาทีนี้เดี๋ยวมาลองหมูแดงนะครับเห็นว่าหมูแดงของเขาเจ๋ง ผมบอกเพื่อนๆเลยนะครับว่าชามนี้นะครับผมทาน ถ้าทานจนหมดอะคือตอนเย็นผมแทบจะไม่ต้องทานอะไรเลยนะครับ ชามหนึ่งอิ่มจนถึงตอนเย็นเลยนะครับปกติแล้วเราทานมื้อหนึ่งก็ประมาณห้าสิบบาทถ้าเป็นผัดกะเพราหมูหรือว่าก๋วยเตี๋ยวนะครับเดี๋ยวนี้ชามละห้าสิบบาทหมดแล้ว อันนี้เหมือนกับว่าผมกินเผื่อมื้อเย็นไปเลยนะครับเพื่อนๆอร่อยมากๆ ระหว่างที่ผมทานนะครับข้างหลังเนี่ยก็ มีคนมาต่อคิวยาวเหยียดนะครับจนถึงหน้าร้านเลย นะครับ เปิดตอนเวลาตอนเที่ยงนะครับคือห้าโมงครึ่งเนี่ย จะมีคนมานั่งรอกันละอย่างที่ผมมานั่งรอเมื่อกี้นะครับที่ทำ ที่ถ่ายรอให้กับเพื่อนๆได้ดูนะครับ พอเที่ยงปุ๊บเนี่ยป้าป้าป่าเนี่ยเขามาเปิดเลยเขาขายคนเดียวด้วยนะเขาไม่มีคนช่วยไม่มีใครมาช่วยเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่า จะจะมีคนมาเยอะแยะขนาดนี้นะครับ หืม ตอนแรกนะครับผมนึกว่าป้าปาดมานั่งพักตรงนี้นะครับอันนี้เป็นน้องสาวนะครับน้องสาวของป้าปาดนะแต่แล้วอ้าวป้าปาดไม่ไปขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างในละ หน้าตาเหมือนกันมากเลยนะครับเพื่อนๆบล็อกเดียวกันเลยนะครับอันนี้
เอาบล็อกเดียวกัน
อ่าป้าปาดอันนี้อันนี้อันนี้น้องน้องสาวชื่ออะไรครับ <laughs> ป้าปืดหรือไง
ลิดลิด
ฮะ
ลิด
ลีดอ๋อ น้องสาวครับน้องสาว น้อง
ทีแรกลูกชาย กระเทียมเจียว
ปกติลูกชายจะช่วยทำหมูแดงแต่นี่เขาไปเรียนอยู่ที่คลองหก อืมตอนนี้ป้าป่าก็เลยทำคนเดียวหมดเลย อืม ไม่ธรรมดานะ รสชาตินี่คือว่า
ก็อย่างเดิม
มือนิ่งมากเลย <coughs> น้ำก๋วยเตี๋ยวนี่เขาก็ปรุงเองทำเองหมดเลยเนาะ
ปรุงทุกวัน
อืมสูตรคือสูตรอยู่ที่หัวของเขาเลยใช่ไหมสูตรเนี่ย ไม่ได้ไปเอาจากที่ไหนมาอะไรไงใช่ไหม
ไก่
อ๋อ
อย่าไปห่วงเครื่อง
อย่าไปห่วงเครื่องนะครับอืม
ร้านอื่นนะชอบห่วงเครื่อง ไม่อร่อยอ่ะสิ
อืม ครับ หมดเกลี้ยงนะครับเพื่อนๆไม่เหลือแล้วนะครับ อิ่มมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ ก็เนี่ยครับบรรยากาศร้านของเขานะครับคนแน่นเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็ระหว่างที่ทานอยู่เนี่ยก็จะมีแถวที่ตั้งอยู่นะครับ คือต่อคิวซื้ออยู่นะครับเดี๋ยวเรามาอุดหนุนขนมเชื่อมกันบ้างดีกว่า ผมเอา ผมเอามันนะ ผมผมเอามันมากๆเลยพี่พี่เชื่อผมไหมว่าผมเอามันจริงๆ
เอากี่ชิ้นครับ
<laughs> เอาชิ้นเดียวพอชิ้นเท่าไหร่เนี่ย
ชิ้นขีดขีดยี่สิบนะครับเอาชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ครับ
เหรอเอาชิ้นเล็กก็ได้พี่พี่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเบาหวานถามหาพี่กินพอประมาณอ่าใช่ครับ
ปลาเจมันเชื้อไหมครับ แปดสิบบาทครับ
อ่าโอเคครับจัดไปครับ
เอาน้ำนิดหนึ่งเนาะ
ครับ อันนี้เราซื้อไปฝากคนที่บ้านครับ ครับเดี๋ยวลองชิมด้วยแหละ
ครับอร่อยเหนียวดี
ก็ได้เวลานะครับกลับบ้านนะครับไปนอนตีพุงเล่นๆนะครับสำหรับในคอนเทนต์วันนี้ถือว่าเป็นคอนเทนต์ที่ จัดมาให้กับเพื่อนๆได้ดูแบบว่า เอ่อจุใจเลยสำหรับก๋วยเตี๋ยวป้าปาดที่นี่นะครับ ไม่มาไม่ได้นะครับลพบุรีเรามีของดีแบบนี้ยังไงผมก็ต้องมานะครับไม่ว่าจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอาหารตามสั่งหรือว่าจะเป็นร้านขึ้นชื่อของในจังหวัดลพบุรีหรือจังหวัดใกล้เคียงผมไปหมดนะครับ วันนี้ลาเพื่อนไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ